โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะ ที่เราบอกว่าเราจะมาแจกเพชรนะคะ ก็จะเป็นคลิปนี้นั่นเองนะ นี่นะคะเป็นคลิปที่เราสุ่มชุด Black God นั่นเองนะคะ เราก็จะแจกเพชรให้ทั้งหมด 4 คนนะคะ ในคอมเมนต์นี้นะ เดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีคนแรกกันดีกว่า ว่าจะเป็นใครนะคะทุกคน โอเค จะเป็นคนนี้นะคะ กดติดตามแล้ว แล้วก็ UID นะคะ UID ตามนี้เลย คุณบีนะคะ โอเค คนแรกนะคะทุกคน โอเค เติมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูคนต่อไปกันเลย คนต่อไป ปุ๊บ โอเค เป็นคนนี้นะคะทุกคน ติดตามแล้วครับ โอเค ขอบคุณนะคะ โอเค คนนี้นะคะ ชื่อในเกมก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน โอเค ผู้โชคดีคนที่สองนะคะ คนต่อไป เป็นคนนี้นะคะพัดจำรูนหิน ผมไม่ค่อยได้เติมครับ พอได้ไหมครับ ส่วน UID จริงๆเราให้พิมพ์ว่าติดตามแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ อนุโลมกันได้ เพราะว่าสุ่มได้แล้วก็เอาไปค่ะทุกคน ก็ชื่อในเกมก็จะตามนี้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อันนี้คนที่3ต่อไปคนสุดท้ายนะคะ คนสุดท้ายแล้ว เป็นแมวอัดตัว Free Fire นะคะ UID ตามนี้ มาช้าแต่ชัดเจน ไม่ได้พิมพ์มาติดตามแต่ไม่เป็นไร เขาน่าจะติดตามแล้วแหละเนาะ ชื่อในเกม แมววัดจ้านะคะ แมววัดจ้า ก็คนสุดท้ายก็ยินดีด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยไปชมคลิปกันเลยค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกิจกรรม ตัวนี้นะคะ เป็นกิจกรรมท่าเปิดตัวนะคะ มาพร้อมกับ iWall ด้วยนะ เป็นท่าเปิดตัว Black God นะคะทุกคน
เว็บ Nooker Zone รับเติมเพชรเพียงใช้ UID และมีรหัส Free Fire ขายในราคาถูก สนใจเข้าลิงก์เพจใต้คลิปได้เลย Nooker Zone จดทะเบียนการค้าแล้ว
นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มสักนิดสักหน่อยนะคะวันนี้ สักนิดสักหน่อยนะคะ อาจจะไม่เหมาหรอกเพราะว่าไม่มีตังค์นะคะอ๋อหยอกหยอก คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะก็เลยไม่เอา มันก็สวยแหละแต่ว่า ช่วงนี้กิจกรรมมันเข้าถี่ไปหน่อยค่ะทุกคน มันเสียตังค์เยอะก็เลยสุ่มให้ดูสักนิดสักหน่อยเผื่อ ออกก่อนอะไรอย่างนี้ ฮะ ตกใจ ทุกคนเมื่อกี้นึกว่ามันจะลงไอ้ตรงนั้นแหละ ตกใจแล้วเมื่อกี้ ใจหายแวบเลยเมื่อกี้ แต่ดวงเราไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะทุกคนเพราะว่าเราใช้ดวงหมดไปแล้ว เฮ้ยเสียงมันดังหรือเปล่าเนี่ย เสียงเอฟเฟกต์ อีกสักสองรอบไหมอีกสักสองรอบเนาะ ไม่อยากจะสุ่มเยอะนะคะ นั่น ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้อะไรเลย อีกสักรอบ ไม่ออกจริงว่ะทุกคน ไม่อยากสุ่มต่อแล้วอ่ะมันมีแววว่ามันจะเหมาอ่ะทุกคน หมดตู้ก็ เท่าไหร่อ่ะ 1,900 ไหม ทุกคนเดี๋ยวเราบวกสักครู่9บวก19บวก49บวก99บวก199บวก349บวก499บวก699ทั้งหมดนะคะ 1,922 เพชรนะ 1,922 เพชรค่ะทุกคนเหมาตู้ก็คือได้ทั้งในส่วนของไอวอลตัวนี้นะคะ ไอวอลหลุมดำปะเนี่ย Black god อาจจะใช่ เหมือนหลุมดำเลยอะ ก็ได้ทั้งไอวอลตัวนี้นะคะแล้วก็ถ้าเปิดตัว นะคะทุกคน ได้ทั้งสองอย่างเลยนะ 1,922 เพชรนะคะใครอยากได้ก็ ไปซื้อกันได้เลยนะคะทุกคน ก็ใครยังไม่มีท่าเปิดตัวก็แนะนำเลยนะคะ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ไม่แพงค่ะ <laughs> พูดไปเรื่อยก็แพงอยู่นะแต่ว่าใครที่แบบว่าเงินเหลือก็มาสุ่มค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะคะเพราะว่าวันนี้ก็ มา ทำคลิปแจกเพชรนั่นเองแล้วก็มาสุ่มให้ดู4รอบนะคะ ก็ประมาณนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย